ทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทย by National Style ประจำวันที่ 9 ตุลาคม 2563 โดยเฉพาะครั้งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยเย็นนี้กันดีกว่านะครับผมว่ามีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเย็นวันนี้ พูดถึงเป็นอย่างมากเลยนะที่เวียดนามเมสซี่ไทยกำลังจะไปดวลเมสซี่จริงที่ลาลิกาสเปน ถึงแม้ว่าดิวชนาธิปสงกระสินแนวรุกทีมชาติไทยกับทางสโมสรเอลเช่นะฮะทีมจากลาลิกาสเปนจะยังไม่เกิดขึ้นในตลาดรอบนี้แต่ทางสื่อเวียดนามเชื่อมาว่าชนาธิปนั้นจะได้ไปค้าแข้งที่ลาลิกาสเปนอย่างแน่นอนและต้องไปลุ้นปิดดีลในช่วงเดือนมกราคมนั่นเองซึ่งทางสื่อเวียดนามได้รายงานถึงความคืบหน้าการย้ายทีมของชนาธิปสงกระสินแนวรุกตัวเก่งทีมชาติไทย ของทีมเจลีกคอนซาเลสโปโรพร้อมกับยกชนาธิปเนี่ยคือนักเตะที่มากพรสวรรค์ที่สุดของวงการฟุตบอลไทยมาอย่างยาวนานกันเลยทีเดียวถึงแม้จะเสียเปรียบเรื่องรูปร่างนะฮะแต่ในทางกลับกันเขาโดดเด่นทั้งในเรื่องของเทคนิคและก็ทักษะและก็มีการจ่ายบอลได้อย่างน่าประทับใจจนกระทั่งเขาได้รับฉายามาว่าเมสซี่ไทยแลนด์ ก่อนที่ทางแฟนบอลเวียดนามจะเข้ามาแสดงความคิดเห็นในข่าวดังกล่าวนะฮะของชนาธิปเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวบางก็บอกว่าการไปในครั้งนี้ของชนาธิปนั้นคงจะไปนั่งสำรองบางก็บอกว่าชนาธิปอาจจะได้ไปนั่งที่ข้างสนามนั่งชมเพื่อนลงสนามการแข่งขันพร้อมเผยประโยคเด็ดที่ว่าเก้าอี้สำรองถูกใจสิ่งนี้ แต่ก็มีแฟนบอลอีกส่วนหนึ่งของเวียดนามเหมือนกันได้เข้าไปตอบมาว่าถึงแม้ว่าจะเป็นสำรองแต่ก็ยังดีกว่าพร้อมกับชื่นชมชนาธิปว่าผู้เล่นคนนี้คือของจริงมีคุณภาพซึ่งแตกต่างและก็ยังได้ระบุอีกว่าผู้เล่นของพวกเขายังไม่เคยมีใครนะฮะที่จะไปเล่นเป็นผู้เล่นตัวหลักของทีมที่ญี่ปุ่นหรือเกาหลีใต้ได้เลยแต่มีแฟนบอลบางท่านก็ยังเข้ามาบอกว่าตวนอันคองเฟืองไงล่ะที่ไปญี่ปุ่นมาแล้วก่อนที่จะมีคนเข้ามาตอบในเม้นต์มาอีกว่าไม่ได้หมายความเช่นนั้นหมายถึงว่ายังไม่มีผู้เล่นเวียดนามคนใดที่ได้รับความนิยมในญี่ปุ่นเหมือนดังเช่นนักเตะไทยชนาธิปธีราทรที่เป็นตัวหลักให้กับทีมในตอนนี้แถมยังเคยคว้ารางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมที่ญี่ปุ่นในปี 2018 อีกต่างหากพร้อมกับมีแฟนบอลอีกท่านของเวียดนามได้บอกว่าชนาธิปนั้นสามารถไปเล่นที่ลาลิก้าได้เลยเขามีความคล่องตัวมีศิลปะมีความคิดที่แตกต่างจากผู้เล่นอาเซียนคนอื่นๆนั่นเอง ซึ่งแสดงเห็นมาว่าทางเวียดนามก็กำลังจับตาชนาธิปคนนี้กับการย้ายสู่เวทียุโรปอย่างมากเช่นกันนะฮะและทางเขาก็เชื่อว่าชนาธิปจะได้ย้ายไปเล่นที่ลาลิก้าสเปนในช่วงตลาดนักเตะรอบ 2 ช่วงเดือนมกราคมนี้เป็นว่างานที่ทางสื่อเวียดนามนะผมก็จับตามองชนาธิปสงกระสินคนนี้เช่นกันครับถือว่างานนี้ก็มีแฟนบอลเข้ามาเม้นเยอะแยะมากมายนะฮะแต่ถึงอย่างนั้นนะครับผมว่ายังไงซะถ้ามีโอกาสได้ไปก็ต้องไปนะฮะไปตามความฝันของตนเองเพราะชีวิตการค้าแข้งฟุตบอลนั้นมันสั้นยิ่งนักนะครับก็ฝากเป็นกำลังใจกับชนาธิปสงกระสินกันด้วยกันแล้วกันนะฮะก็ยังลืมติดแฮชแท็กนะผมเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์นิชิโนะเชียร์ชนาธิปสงกระสินกันนะครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะ พรีวิววิเคราะห์ศึกฟุตบอลเจลีกคู่ระหว่างคอนซาเลซัปโปโรพบกับโชนันเบมเร่ โดยนี้เป็นการวิเคราะห์บอลศึกเจลีกญี่ปุ่นนะฮะที่จะเป็นฟุตบอลเจลีกญี่ปุ่นคู่ระหว่างคอนซาเลซัปโปโรนั้นจะต้องเปิดบ้านรับการมาเยือนของโชนันเบมเร่ในวันเสาร์ที่ 10 ตุลาคมนี้จะเตะกันเวลา 12 นาฬิกาเป็นต้นไปครับเรามาดูผลงาน5นัดหลังสุดของทั้งสองทีมกันก่อนดีกว่าครับเริ่มจากทางฝั่งทางคอนซาเลซัปโปโรกันก่อนก็แล้วกัน โดยวันที่ 3 กันยายนก็แพ้อุรุวะเรดไดมอลมานะฮะ 3-4 ในศึกเจลีกวันที่ 16 กันยายนนะผมชนะซากาโดสุไป 0-2 ในศึกเจลีก วันที่ 19 กันยายนนะผมแพ้กัมบะโอซาก้าในศึกเจลีกไป 0-1 วันที่ 3 กันยายนนะผมแพ้คาชิวะเบรโซศึกเจลีกไป 0-1 วันที่ 16 กันยายนนะผมแพ้วิเซลโกเบศึกเจลีกไป 4-0 แล้ววันที่ 3 ตุลาคมนะผมเสมอกับเวกันตะเซนไดนะฮะในศึกเจลีกไป 3-3 นั่นเอง ส่วนทางฝั่งโชนันเบมาเล่นั้นผลงาน5นัดหลังสุดก็มีดังต่อไปนี้ วันที่ 9 กันยายนเสมอกับโออิตะโทนิตะในศึกเจลีกไป 2-2 วันที่ 13 กันยายนชนะกัมบะโอซาก้าในศึกเจลีกไป 0-1 วันที่ 19 กันยายนแพ้ชิมิสุเอสเพาในศึกเจลีกไป 0-3 วันที่ 3 กันยายนแพ้คาจิมะแอตเลอร์นะครับผมศึกเจลีกไป 1-0 วันที่ 7 กันยายนแพ้คาวาซากิฟรอนตาเร่ในศึกเจลีกไป 0-1 และวันที่ 4 ตุลาคมแพ้เอฟซีโตเกียวศึกเจลีกไป 0-1 ครับ ส่วนสภาพความพร้อมของทั้งสองทีมนั้นทางฝั่งนะฮะคอนซาเลซัปโปโรงานนี้ทีมของเมสซี่เจชนาธิปสงกสินฟอร์มยังขึ้นขึ้นลงๆนะครับผมก็แพ้มา 3 นัดติดต่อกันแล้วและยิงประตูคู่แข่งไม่ได้ 3 เกมติดต่อกันด้วยและก็เพิ่งเสมอมา 1 นัดเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานี่นะครับซึ่งล่าสุดนั้นก็บุกไปเสมอกับทางเวกอนตาเซนไดไป 3-3 นะฮะแบ่งกันไปคนละ 1 แต้มนั่นเองครับโดยสภาพทีมนัดนี้มิชามิฮโรเปโตวิสกุนซือใหญ่ก็เจอข่าวร้ายอีกหรือเปล่าไม่มั่นใจนะฮะเพราะว่าทางลูคัส เฟอร์นันเดสนั้นยังไม่สามารถกลับมาซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมได้และน่าจะลงสนามในเกมนี้ไม่ไหวนะฮะแต่ทีมก็ได้ลุ้นการกลับมาของชนาธิปสงกสินอีกครั้งที่หายเจ็บกลับมาแล้วก็น่าจะได้ลงเป็นตัวจริงในนัดนี้ซึ่งการจัดทีมนะผมแนวรุกจะใช้เจโบทอยจะยืนเป็นหน้าเป้าและก็มีชนาธิปสงกสินโยชิคาอิโคมาอิและก็ทาคุมะอาราโนะเป็นสามประสานแนวรุกส่วนแนวรับจะใช้โทโมกิทาคามิเนะเป็นตัวยืน ส่วนด้านในทวารนั้นก็ยังไม่แน่ไม่นอนนะผมถ้าเกิดว่าทาคาโนริซูเกโนะหายนะฮะก็จะกลับมาเป็นตัวจริงและมือสำรองก็อาจจะใช้เป็นเด็กมหาลัยคนนั้นก็เป็นได้นะครับก็ต้องรอลุ้นกันนะฮะในช่วงวันพรุ่งนี้ ส่วนทางฝั่งชนันเบมเล่นะผมงานนี้บินโอคิชิมะผู้จัดการทีมของชนันเบมเล่ยังหมดสิทธิ์ใช้งานซึคาสะอูมาเซกิกับโยกิโอฮาชิเนื่องจากยังสลัดคาบเลี่ยงไม่ได้นะฮะแต่ขุมกำลังคนอื่นนั้นพร้อมรับใช้ต้นสังกัดกันทั้งหมดคาดกันว่าไดกิคาเนโกะ ที่ลงไป16 นัดจะลงเป็นตัวตัดเกมและนาโอกิอิชิฮาระ ลงไป17 นัดยิงไป 5 ประตูจะลงผลิตสกอร์ในช่วงเที่ยงวันพรุ่งนี้ โดย11ตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามในค่ำคืนวันพรุ่งนี้นะฮะทางฝั่งของคอนซาเลซัปโปโรนั้นก็มีดังต่อไปนี้ เริ่มจากทาคาโนริซูเกโนะ เรียวสเกะชินโดคิมเมนตา โชมุริ คาคามิเนะ ฮิโรกิ มิยาสวะ ชุนตะ ทานากะ ทาคุมะ อาราโนะ ไดกิ ซุงะ โยชิอากิ โคมาอิ ชนาธิป สงกสิน และก็เจโบทอนครับส่วนทางฝั่งหน้าผมของโชนันเบลมาเล่นั้นก็จะมีดังต่อไปนี้ ไดกิ โทมาอิ คาซุกิ โออิวะ เคซุเกะ ซากะ คาซุโนริ โอโนะ ไดกิ คาเนโกะ อาคิมิ บาราดะ โชซุเกะ ชิบะตะ ทาคุยะ โอคาโมโตะ ฮิโรคาสุ อิชิฮาระ ทัมมะ มัตสึดะ และก็นาโกกินะครับผม อิชิฮาระนั่นเองครับเป็นว่างานนี้นะฮะก็ถือว่าถ้าเกิดว่าเจ้าเจได้ลงจริงในนัดนี้นะฮะก็มีลุ้นหวังทำสกอร์ได้ในเกมนี้เช่นกันครับก็ถือว่างานนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปแล้วก็ต้องรอลุ้นนะฮะในช่วงเวลา 2 นาฬิกาของวันพรุ่งนี้รอติดตามรับชมกันได้ศึกเจลีกระเบิดฟอร์มตุ้มตามอย่างแน่นอนครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะ ยังไม่ย้ายนะกิเลน confirm ยังไม่มีข้อเสนอจากทางโฮจิมินห์ยื่นซื้อดังวันลำ เดินทางเมืองทองยืนยันนะผมยังไม่มีข้อเสนอใดๆเลยจากทางโฮจิมินห์ซิตี้ที่จะยื่นซื้อดังวันลำคนนี้กลับสู่ถิ่นเวียดนาม โดยหลังจากก่อนหน้านี้ได้มีกระแสข่าวนะฮะว่าโฮจิมินห์ซิตี้ ทีมชั้นนำในศึกวีลีกเวียดนามพร้อมทุ่มเงินฉีกสัญญาค่าตัวดังวันลำนายด่านทีมชาติเวียดนามจาก SCG เมืองทองยูไนเต็ดไปร่วมทีมทว่าล่าสุดได้มีการเผยมาว่าเมืองทองนั้นยังไม่ได้รับข้อเสนอใดๆจากทางโฮจิมินห์ซิตี้เลยโดยในด่านวัย27 ปีรายนี้เข้ามาร่วมทัพกิเลนผยองเมื่อปี 2019 นะฮะ โดยจะหมดสัญญาในปี 2021 ซึ่งถ้าโฮจิมินห์ซิตี้ FC ต้องการคว้าตัวไปร่วมทีม ก็ต้องยื่นข้อเสนอฉีกสัญญาเท่านั้น หากจะหวังคว้าตัวในด่านชุดแชมป์ซูซูกิคัพ 2018 คนนี้ กลับไปค้าแข้งในลีกเวียดนามกันอีกครั้ง สำหรับดังวันลำเนี่ยผลงานฤดูกาลนี้นะฮะในลีกลงเฝ้าเสาให้กับทาง SCG เมืองทองไปแล้วทั้งหมด 5 นัดกันเลยทีเดียวเป็นว่างานนี้ผมทางลีกเวียดนามนะฮะก็ยังไม่มีการยื่นข้อเสนอที่จะซื้อทางดาวันลำคนนี้กลับไปแต่อย่างใดนะครับก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปนะผมว่าจะเป็นเช่นไรในถิ่นของเมืองทอง เรามาดูข่าวต่อมากันดีก่อนครับ อัธพงษ์เกตเมธีการุณประธานหัวจักรพิฆาตส่องฟอร์มคู่แข่งในเกมลีกนัดแรก โดยกันนี้คุณอัธพงษ์เกตเมธีการุณประธานนครราชสีมาส่งทีมงานส่องฟอร์มอุดรยูไนเต็ดนั่นเองไม่มีโปรแกรมในเกมนัดเปิดสนามเหมือนทีมอื่นๆสำหรับทางหัวจักรพิฆาตนะฮะนครราชสีมาห้วยแถลงยูไนเต็ดทีมในศึกออมสินเนชั่นลีก 2020 หรือที่ 3 โซนภาคตะวันออกเฉียงเหนือเพราะพวกเขาลงเล่นเกมแรกในศึกไทยลีก 3 ณ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมาพบกับทางอุดรยูไนเต็ดในเวลา 18 นาฬิกาในวันที่ 11 ตุลาคมที่ถึงนี้ ถึงอย่างไรก็ตามบิ๊กกอล์ฟนะฮะอัธพงษ์เกตเมธีการุณหัวเรือใหญ่หัวจักรพิฆาตเนี่ยก็ออกมาแถลงการเปิดเผยถึงเรื่องข้อดีที่ไม่มีโปรแกรมการแข่งขันในสัปดาห์แรกที่สามารถเตรียมความพร้อมได้อย่างเต็มที่และเตรียมส่งทีมงานซุ่มดูฟอร์มทีมคู่แข่งอย่างอุดรยูไนเต็ดที่จะมีโปรแกรมนัดแรกเล่นในบ้านพบกับทางพญาคชสารสุรินทร์ซิตี้นะฮะเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาสำหรับฟุตบอลไทยลีก 3 มีกำหนดจะกลับมาแข่งขันกันอีกครั้งในวันที่ 3 ตุลาคมนี้ และจะปิดฤดูกาลในวันที่ 28 กุมภาพันธ์นะฮะ 2564 รอบแชมเปี้ยนลีกในวันที่ 6 มีนาคมถึงวันที่ 25 พฤษภาคม ปี 2564 ซึ่งจะเปิดให้แฟนบอลเข้าชมแบบจำกัดจำนวนตามมาตรการการป้องกันของทางสบคเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 โดยทางหัวจักรพิฆาตนครราชสีมาห้วยแถลงยูไนเต็ดนั้นถูกจัดให้อยู่ในโซนภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่มีทั้งสิ้น 11 ทีมโดยโปรแกรมนัดแรกจะเปิดบ้านพบกับทางจิ้งจอกอีสานอุดรธานียูไนเต็ดนะฮะในวันอาทิตย์ที่ 11 ตุลาคมเวลา 18 นาฬิกาแข่งขันณสนามมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมานั่นเองครับ ใครแฟนพวกเขาสามารถตามติดตามชมและก็ร่วมเชียร์พวกเขากันได้นะฮะในวันที่ 11 ตุลาคมนี้จะมีการแข่งขันนั่นเองครับก็ต้องรอลุ้นต่อไปนะฮะงานนี้ และนี่ก็เป็นทันข่าวประค่ำกีฬาฟุตบอลไทย by National Style ประจำวันที่ 9 ตุลาคม 2563 โดยเฉพาะครั้งฟุตบอลไทยครับ